สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศอะไรคะคุณเมย์
สอบมาตรฐานอาหารไทยระดับหนึ่งค่ะ
ก็ เด็กที่มีสิทธิสอบมาตรฐานอาหารไทยระดับหนึ่งก็ ต้อง ผ่านอาหารไทย 90 ชั่วโมงขั้นต่ำนะคะ
ใช่
แล้วหรือว่ามีประสบการณ์อาหารไทยโดยตรง3 ปีครึ่ง <coughs> นะคะก็ซีซั่นนี้เราจะเปิดอีกทีวันที่
16 ตุลาค่ะ
16 ตุลานะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะประมาณ 5 ที่นะคะ
ใช่
สนใจก็รีบติดต่อมานะคะ
ต้องบอกว่ารอบนี้เด็กนักเรียนเรามี14คนก็สอบทฤษฎีผ่านทั้ง14คน
อ๋อผ่าน14 คนเลยเหรอ
ใช่
อืม แล้วก็อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องๆบางคนถ้าอายุไม่ถึง18อยากจะมาเรียนได้
ได้
แต่ว่าอาจจะยังสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานไม่ได้นะคะแต่ก็มา
สอบไม่ได้ แต่ถ้าเราพอครบ18ได้เราก็มาสอบได้เลย
อ่ะฮะก็คือช่วงนี้ถ้าเด็กๆปิดเทอมนะคะ